สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มาแล้ว เลขท้าวเวสสุวรรณทรงราหู เคยให้โชครางวัลที่1มาแล้วหลายงวด งวดนี้ได้3ตัวตรง อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 บรรดานักเสี่ยงโชคต่างเดินทางหาตัวเลขนำไปลุ้นรวย ล่าสุดที่วัดเขาช่องลม ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ช่วงใกล้วันหวยออก ประชาชนจากทั่วสารทิศ ทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ พากันมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น องค์ใหญ่ สูง 9.9 เมตร ที่วัดเขาช่องลม เพื่อขอเลขเด็ดนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงพฤศจิกายน 2566 มีผู้ถูกรางวัลที่ 1 กันมาแล้วจำนวน 8 ราย มูลค่ารวมกันแล้วกว่า 70 ล้านบาท ทั้งนี้พบหนุ่มโรงงานดวงเฮง ในนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี ที่ขอโชคลาภแล้วถูกรางวัล ได้เดินทางมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณทรงราหู เนื่องจากงวดวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา ได้นำเลขธูปที่จุดในกระถางคือตัวเลข 099 นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ลานท้าวเวสสุวรรณแล้วถูกรางวัลที่ 2 เลข 373099 จำนวน 5 ใบ ได้รางวัลเกือบ 1 ล้านบาท โดยได้บนบานต่อท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น ว่าถ้ามีโชคลาภจะนำน้ำแดงมาถวาย 20 ขวด ดอกกุหลาบ 20 ดอก ประทัด 1 กล่อง และจะมาทำโรงทานนำขนม มาแจกแก่ผู้ที่มาไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณจึงเดินทางมาแก้บน พร้อมขอเลขเด็ดงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ต่อ ในงวดนี้จุดธูปได้เลข 524 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ